ฝากกดติดตามแล้วตามด้วยกระดิ่งครับ
เดี๋ยวพี่ทักทาย เอฟ ซี ได้ให้ยังนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับ ให้ยังเนี่ยให้ยังในมือเนี่ย ให้ยังมือเนี่ย
ตกปลาครับตกปลาโอ้หมูจะน้อยกับตึกแหเอาครับ
เป็นจะได้กินมั้
ได้กินครับได้กิน ปลาแน่นอน
ถ่ายจังหน่อยก่อนนะ
ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งไปดักที่คุณครับไป ทางอุ่นจะพายางไปเบิ้ง เดินเดินเดินไปเบิ้งครับ มาเบิ้งกันครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เสียงเครื่องก็ดังแน่ยังน้อยครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วแมวลาครับ เอาเบิ้งเลยครับ ได้กินก็ได้กินบานนี้ไม่ได้กินก็ไม่ได้กินเท่าไหร่ครับบานเนี่ย จะได้กินพวกวุ้นปลาซิวก็ได้ครับ นายทงว่าบ่พลาดว่าท่าน
บ่พลาดรอบนี้บ่พลาดปลาซิว
นายทงจัดให้บ่พลาดเลยปลาซิวเนี่ยพี่น้อง นายทงจัดให้บ่พลาดปลาซิว มาแล้วมาแล้ว เอาแบบนี้เลยพี่น้องบัดเนี่ย เป็นยังไงครับเป็นจะได้กินมาครับนายทง
ครับ
เป็นจะได้กินมา
ไปกินปลาซิวพุ่น
โอ้ปลาซิวหลายครับแม่นนะพี่น้อง
ไอ้โยปลาซิว แน่ดิก้อยปลาซิวครับ
มามาครับได้กินก้อยไปซิวแท้บัดนี้พี่น้อง นี่ละมองเสียได้กินครับถือคูมาตาดำ ไทยไทยไทยอะไร ครับ โอ้ยคักไปยังพี่น้องบัดนี้ แจ๋วพี่น้องแจ๋ว ปลาซิวไหลอยู่ครับปลาซิวไหลอยู่พี่น้อง ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ครับ <laughs> มึงได้ตรง เป็นจะได้กินอยุบสันได้ลงว่า คุณนะครับปลา
ดี
พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่พอได้อยู่
อ๋อ นี่ละจะได้กินก้อยโอ้มันซื้อหน่อยครับพี่น้อง
ดีเลย
ขึ้นมาตะบี้ขึ้นมาเออ เนี่ยครับ เบิ่งกันยาวๆเลยครับคลิปนี้ครับ ดูกันยาวๆเลยโอ้ปลาซิวหน่อยครับพี่น้อง พูด ได้ตำเส้นประกอบได้ก้อยเส้นมดแดงไปดิพี่น้อง มา ถือทางนี้จับทางนั้นครับนี่ครับ สุดยอดพี่น้องสุดยอด ก้อยไปซื้อกินแรงนี่นะครับมือแรงนี่ ได้กินแท้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแล้วบาทนี่ <laughs> บ่พลาดบ่พลาดนี่นะมองเสียได้อะตึงแค่บ่คือ เป็นยังไงครับ
แท้แท้
ของแท้เอาใจครับได้ทงมาของแท้จะพี่น้อง
นี่มันต้องหากินตั้งซี่พี่น้อง ปลาใหญ่ก็สิบ่ได้กินหรอก
อ่ะครับ นี่ พี่น้อง นี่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 เบิ้งรวดเบิ้งรวดครับ ครับโอ้ยไหลแห้งครับพี่น้องไหลแห้งครับคุณนะครับจะได้ก้อยแล้วพี่น้อง
เที่ยวพี่น้องมาเที่ยว
สุดยอด
ปลาซิว
ครับมา
ก้อยปลาซิว
ครับ สามสามสี่เปิดกันได้พอแล้วครับเนี่ยเอาเดี๋ยวจะมาเบิ่งกัน เปิดกำลังคิดอยู่ครับ เบิ่งเบิ่งกล้องกันด้วยครับเบิ่ง อีเบิ่งเบิ่งเจ้าของกันนะครับ กำลังยืนคิดอยู่ครับเลยครับ
บ่คือบ่คือได้เนี่ยบ่คือ น้ำลายไหลแล้ว เอฟ ซี
เอาเดี๋ยวจะมาเบิ่งครับ
ลอยลงเนอะ
ได้หลายป่ะ
ได้ละจ้าก้อยนึงแล้ว
ได้ก้อยนึงจะไปก้อยซื้ออย่างจ้า
ได้ประกอบ
เอาเนี่ยพี่น้อง เฮ้ย
ขาจนคุณ
ครับคลิปนี้ก็ ทางอุดก็จะขอฝากจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เราจะมาเบิ่งตอน โอ้บนทัดปีคลิปหรอครับว่าป้าว่าพอชัดเด็ดแล้วครับ เดี๋ยวครับ
ยังปลาขาวบ่
พ่อชัดเด็ดพ่อชัดเด็ด
ตกคักแล้ว นี่นี่นี่ดอก ปลาคอปลาคอ
ปลาคอสั่นครับได้ยินแต่ปลาคอปลาคอพี่น้อง ช็อตเด็ดช็อตเด็ด แล้วเป็นจะได้บ่
มาโซ่ดูมาโซ่ดูปากคอไง
เอามาโซ่ด้วยเอามาโซ่ด้วยเอามาจะดำโซ่ด้วย โซ่ปากคองอกังหัวกัดขาดงองอ
โอ้ปลาอย่างคอหัวงอ
ฮะ
ปลาอย่างหัวงองอ
เอาได้ก็ครับ
ปลาอย่างหัวงองอ
<laughs> ปะ ปะซ่อนปอกกันแล้วหัวงอ เงี้ยก็ไม่ด้วย <laughs> ว่าไม่ด้วยครับ
บ่เคยเห็นปลาข้อหัวงอ
ฮะ
บ่เคยเห็นปลาหัวงอ
เจ้ มันเป็นงองอบ่ครับ ฮะครับมันเป็นยังไง
ดูได้ปลาแล้วเนี่ย
เออมันเป็นยังไงไปฮะ
เขาบ่เคยเห็นเป็นแบบใด
ว่ามันคือหัวมันคือมันงอมันเป็นยังไง
บ่เคยเห็นจ้าแล้วอยากเบิ่งว่าเป็นแบบใดปลาหัวงอ
เอ้ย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 เบาๆพี่น้อง
คุณนายบนแล้วบนแล้ว
หมดน้ำปอดแล้วซ้ำ
ไปแล้วจับขึ้นมา
แบตเตอรี่สิเบิดแล้ว
แต่มันเสีย
ฮะ บอไทยแบตเตอรี่เบิดเลย
ได้ปะเนาะ
เบิ่งกันพี่น้อง
เอ๊บ
แม่นแล้วแม่นแล้วบ่ปากแล้ว
มวยซุ่ม
เอามือสู้ขึ้นดู
เอาแหออกจากไม้เลย
ฮะ
แมวจากไม่ว่าจัน
โอ้ยบ่คือแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาแหออกจากไม้เถอะ
บ่คือดอกครับบ่คือดอกพี่น้อง
เพิ่นเอาแหตีไปใส่เอา
เอาแหออกจากไม้ว่าท่านครับว่า
นี่แหดังนี่ไปใส่พ่อปานบ่อนดีเลยมันขวัญ
มาลองเบิ่งพี่น้อง คลิปนี้เขากับ ฝากไว้สำหรับฉันเนาะ ครับ
คุณอาปลา
ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าด้วยครับผมสวัสดีครับเอ๊ะเอ๊ะ
ปลาช่ำ จ้าสวัสดีจ้า